โรคกรดไหลย้อนไม่มีใครเป็นเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันทรมานที่สุด ต้องบอกว่านี่เจอกับตัวอ้อนเลยนะคะ คือจริงๆแล้วน่าจะบอกว่ามันเป็นโรคของพฤติกรรมไลฟ์สไตล์ ซึ่งอ้อนอยู่กับพี่ทอฝันนะ ซึ่งวันนี้พี่ทอฝันเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของกรดไหลย้อนแล้วอ้อนอยู่กับ ยู คิว แม็ก ค่ะ ต้องบอกแบบนี้ว่าอันนี้คือยอมจำนนจริงๆค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอ้อนเป็นถึงขนาด อ้อนนอนไม่ได้พี่รู้ป่ะ คืออ้อนอ้อนอยู่ท่าเนี้ย ทุกแบบทั้งคืนเลยนะ คือเหมือนคนท้องแล้วอ้อนเคยเป็นกรดไหลย้อนตอนที่อ้อนท้องประมาณแปดเดือน และหลังจากนั้นอ่ะก็ ก็ไม่ได้เป็นนานมากแล้วอยู่ๆเนี่ยก็คือพอเรากินดึก และเรากินแล้วเราหิวเราเรากินเยอะมากแล้วเราชอบกินบุฟเฟ่ต์เนาะอ้อนกินบุฟเฟ่ต์กินเยอะมากกลายเป็นว่า คืนนั้นคือกลับไปอ้อนนอนท่าเนี้ยคือคือก็หลับอย่างเงี้ย แบบไม่ได้นอนนอนหลับ มีอยู่มีอยู่คืนนึงถึงขนาดแบบว่าต้องตื่นขึ้นมาเลยค่ะคุณผู้ชมคือคือมันนอนต่อไม่ได้ มันเหมือนมันเหมือนเลอมันไม่เลออะลมมันไม่ออกและแรงแรงลมอะค่ะมันเหมือนมันกดหลังอ้อนจนแบบตะแคงก็ไม่ได้และทุกครั้งที่กินน่ะจะเจ็บตรงนี้เลยคือเหมือนแบบมีมีมีดอะเหมือนมีมีดมามาจิ้มตรงเนี้ยทันทีทุกครั้งที่กินต้องบอกว่าโชคดีของอ้อนจริงๆค่ะวันนี้ได้มาเจอกับ ยู คิว แม็ก ที่เป็นสารสกัดสำคัญมากๆเดี๋ยวมาคุยกับพี่ทอฝันเพราะว่าพี่ทอฝันเป็นคนหนึ่งค่ะที่ดูแลมาหลายเคสมากๆแล้ววันนี้หลายๆคนค่ะคือหนึ่งกระปุกเนี่ยจริงๆแล้วมันมีไม่เยอะเม็ดนะแต่มันแต่มันตามโดสของมันเลย
ค่ะ ค่ะมีสิบสี่เม็ดค่ะในกระปุกมี
อันนี้คือใช่ไหมสิบสี่เม็ดซึ่งจริงๆแล้วสิบสี่เม็ดเนี่ยค่ะอ้อนเนี่ยก็คือนึกได้อ้อนกินก่อนก่อนกินอาหารอ้อนกินเพราะอ้อนแบบมันทรมานไม่อยากเป็น
ค่ะ
ปรากฏว่าหนึ่งกระปุกนี่คือแบบเฮ้ย มันหยุดไปจริงๆและและอาการแบบว่าแสบร้อน ไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันดีขึ้นแบบปลิดทิ้งเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมทำไมพี่ทอฝันว่าทำไมมันถึงช่วยได้และเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้คือคุยมาหลายเคสมาก
ค่ะหลายเคสมากนะคะที่เคยเจอมาก็คือไม่หายสักทีนะคะก็คือทานยาโรงพยาบาลอยู่นะคะอ่าก็คือเป็นเป็นหายหายนะคะมีแผลในกระเพาะอาหารแล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียตัวนึงมาหายในกระเพาะอาหาร
เออเออ อ่าฮะ อืม อ๋อ
ค่ะแล้วคือตัวนี้ค่ะยู
ค่ะ
คิว แม็ก เนี่ยสามารถฟื้นฟูนะคะดูแลในส่วนของการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
เอช พี โอ ไน นะคะ
อืมแล้วมันมันเป็นเรื่องของการการกินที่อ้อนบอกบอกเมื่อกี้มันกิบมีส่วนไหม
ของพี่อ้อนเนี่ยอย่างเคสพี่อ้อนเนี่ยก็คือมีส่วนของที่เกิดจากการที่เรากินอาหารที่จะเป็นไขมันเยอะใช่ไหมคะอ่านั่นก็คือจะเกิดจากการที่การที่ตับอ่อนนะคะหลั่งน้ำดีออกมานะคะในช่วยในการย่อยไขมันนะคะอันนั้นจะไม่ดีนะคะแล้วก็ในส่วนของการพฤติกรรมในการทานอาหารด้วยค่ะก็คือควรเว้นระยะนะคะในการทานมื้อเย็นนะคะแล้วช่วงช่วงนอนนะคะประมาณสักสามชั่วโมงนะคะอันนี้เป็นอย่างต่ำ
อืม อืม อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ นั่นหมายความว่าคนที่กินดึก ส่วนใหญ่เป็นกรดไหลย้อน
อ่า
แน่นอน
ใช่ใช่ค่ะมีส่วนค่ะ
เออเพราะอ้อนจำได้ว่ามื้อบุฟเฟ่ต์มื้อนั้นอ่ะอ้อนไปกินจบตอนสี่ทุ่มกว่าแล้วอ้อนก็ประมาณห้าทุ่มมันเข้านอน
พฤติกรรม ใช่
เรียบร้อยเลยเป็นคนเป็นเยอะมากไหมคะพี่ทอฝันตอนนี้กรดไหลย้อน
ใช่ค่ะ เป็นเยอะมากค่ะตอนนี้ในเพจก็คือมีคนทักเข้ามาเยอะมากนะคะอ่า
อืม
ก็คือทุกๆวันเนี่ยก็มีออเดอร์ส่งเป็นตลอดเลยอะค่ะอ่านะคะ
โอ้นะ เรียกได้ว่าตัวนี้ไปแก้ที่ต้นตอไปทำงานที่หูรูดนะของ
กระเพาะอาหาร
กระเพาะอาหารนะมันไปจัดการที่ต้นตอจริงๆค่ะเพราะว่าหูหูรูดถ้ามันหย่อนปุ๊บเนี่ยกรดมันก็คือย้อนกลับมา
ใช่ค่ะ ค่ะจะบอกว่าตัวนี้น่าดูแลฟื้นฟูได้ทั้งหกอย่างเลยนะคะ
อ่า ค่ะ เหรอ
อ่า
อ่า
ทั้งดูแลในส่วนของแผลในกระเพาะอาหารนะคะ
ค่ะ
ลดในส่วนของการเกิดกรดแก๊สนะคะในกระเพาะและก็ลำไส้นะคะ
อ่าฮะ อ่าอ่า
อ่าลดในส่วนของเชื้อแบคทีเรีย เอช ไอ พี ไอ นะคะที่อย่างที่บอกไปนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ฟื้นฟูในส่วนของการทำงานของนะคะตับอ่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วก็สามารถดูแลทั้งระบบทางเดินอาหารได้ด้วยค่ะทั้งระบบการย่อยการขับถ่ายได้ด้วยค่ะตรงนี้นะคะ
อืม อืมเออเอออ้อนจะบอกว่าอ้อนกินตัวนี้แล้วอ้อนรู้สึกอ้อนถ่ายดีขึ้นอ่ะเกี่ยวไหม
อ่า ใช่ ใช่เกี่ยวค่ะ
เหรอ
เกี่ยวค่ะตัวนี้มัน
เออคือลื่นปืนลื่นปืนเลยนะ
มัน
โอ้
มันฟื้นฟู
คือแบบเราอ้อนจากปกติไม่ได้เป็นคนถ่ายง่ายถ่ายบ่อยอ่ะนี่คือถ่ายแล้วแบบเอ้ยมันเกี่ยวปะวะอะไรเงี้ยเกี่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะมันฟื้นฟูฟื้นฟูได้ทั้งระบบทางเดินอาหารเลยค่ะตรงนี้นะคะใช่
อ๋อ อ๋อเหรอ โอ้สุดยอดมากๆเอางี้นะคะใครก็ตามที่ทุกข์ทนทรมานอยู่แล้วอยากที่จะได้อะไรดีๆนะคะในส่วนของเสริมอาหารค่ะแล้วไปจัดการที่ต้นตอจริงๆเอาจริงๆค่ะพี่พี่ทอฝันสามารถทักเข้ามาถามข้อมูลหรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละเนอะ
ใช่ค่ะเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ
อ่านะคะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะหรือว่าทักมาที่เพจนี้ได้เลยนะคะก็ใครอยาก
ค่ะ
ทุกข์ทนทรมานอยู่อยากจะหายจริงๆเป็นปลิดทิ้งเลยนี่อ้อนเป็นคนนึงนะที่บอกเลยว่าตัวนี้อยู่ในกระเป๋าพกไว้ติดตัวตลอดเวลาทุกครั้งที่ไปกินที่ไหนนะการันตีเลยค่ะอยากให้ทุกคนหายทนทุกข์ทรมานค่ะทักเข้ามาหาพวกเราได้เลยค่ะ